สวัสดีค่ะพี่น้องปองปายมิตรหมอแคนแฟนหมอลำ เอฟ ซี ของหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร เอฟ ซี ของอีหลาน้อยอ๊ะอายสกุณาพรเสียงวิหค เอฟ ซี ของเฮียตะวัน ที่ส่วนมากสิจัดเอาอีหลาน้อยกับพ่อจ๋าไปลงในกรุงเทพ ซึ่งผ่านมาแล้วกับปริมณฑลเนาะค่ะเนาะไปจัดแถวแถวปริมณฑลแล้วก็มีได้ยินข่าวว่าสิเอาไปทางแถวแถวภาคกลางไปแถวนั้น เห็น เอฟ ซี คอมเมนต์คุณย่าคุณย่าได้เฮ็ดคลิปไปเมื่อวานนี้เนาะค่ะเนาะว่าเฮียตะวันกับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นมีความคิดที่สิเอาไปทางภาคกลางทางจังหวัดเพชรบูรณ์นครสวรรค์ เอฟ ซี บอกว่าคนอีสานอยู่แถบนั้นเยอะมากเนาะค่ะเนาะมื้อนี้คุณย่าก็เลยสิมาแจ้งให้ทราบว่า วันที่ปลายเดือนเนี่ยวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเฮียตะวันกะเฮาเฮาเบิ่งคิวงานแล้วเนาะค่ะเนาะก็สิไปไปอยู่กรุงเทพพระมหานคร ตอนนั้นยังบ่ทันได้บุระบุเทื่อว่าอยู่ไสตอนนี้ระบุออกมาแล้วนะคะ ระบุออกมาแล้วว่าไปเล่นอยู่ไสแน่เดี๋ยวคุณย่าคุณย่าสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะเนาะเฮาเบิ่งเฮาเบิ่งซะก่อนว่าคิวงานจากวันที่มื้อนี้วันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะมื้อแลงไปเล่นอยู่อำเภอนายูงจังหวัดอุดรธานีเนาะมื้ออื่นนี่เพิ่นสิว่าง ว่างนี่หมายถึงรับงานได้นะคะ หรือไม่ตอนนี้อาจจะมีแล้วก็ได้เฮาถ้ารอเบิ่งว่าพรุ่งนี้จะมีงานเสริมหรืออยากเพิ่มหรือยัง วันที่เก้าเพิ่นสิไปเล่นอยู่เทศกาลหอมแดงอำเภอวังหินจังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบจะไปเล่นอยู่หนองบ้านหนองตาดตำบลทะเมนชัยจังหวัดลำอำเภอลำปลายมาศจังหวัดบุรีรัมย์วันที่สิบเอ็ดบ้านฟ้าหยาด วัดฟ้าหยาดบ้านฟ้าหยาดตำบลฟ้าหยาดอำเภอมหาชัยชนะจังหวัดยโสธรวันที่สิบสองหน้าที่ว่าการอำเภอวังยางจังหวัดนครพนมวันที่สิบสามศาลเจ้าพ่อชุมพลบุรีอำเภอชุมพลบุรีจังหวัดสุรินทร์วันที่สิบสี่บ้านลังแรงตำบลรังแรงอำเภออุทุมพรพิสัยจังหวัดศรีสะเกษวันที่สิบห้าวัดสุขสำราญอำเภอท่าเกษมตำบลท่าเกษมบ่แม่นบ้านท่าเกษมตำบลท่าเกษมอำเภอเมืองจังหวัดสระแก้ววันที่สิบหกบ้านโคกสว่างตำบลนนทรีจังหวัดปราจีนบุรีอำเภอกบินบุรีนะคะวันที่สิบเจ็ดบ้านโพนทองวัดโพนทองบ้านหนองดุมอำตำบลนนทรีจังหวัดปราจีนบุรีนี่คือไปไปไปทางภาคตะวันออกแล้วเนาะค่ะเนาะ วันที่สิบแปดวัดสุทธิวราราม ตำบลหนองฉิมอำเภอโนนสง่าเนินสง่าจังหวัดชัยภูมิ วันที่สิบเก้างานนมัสการพระธาตุนาดูนอำเภอนาดูนจังหวัดมหาสารคาม วันที่ยี่สิบเทศกาล เทศบาลตำบล โคกศรีอำเภอยางตลาดจังหวัดกาฬสินธุ์ วันที่ยี่สิบสองบ้านโนนสูงตำบลบ้านถิ่นอำเภอโนนสังจังหวัดหนองบัวลำพู วันที่ยี่สิบสองโรงเรียนบ้านเมืองเก่า ตำบลบ้านยางอำเภอเกษตรสมบูรณ์จังหวัด ชัยภูมิวันที่ยี่สิบสามวัด หงสีแรด วัดหงสีสแรดอำเภอพุทธไทยสงฆ์จังหวัดบุรีรัมย์ วันที่ยี่สิบสี่บ้าน ตะคุตำบลตะคุอำเภอปักธงชัยจังหวัดนครราชสีมา วันที่ยี่สิบห้าบ้านสีแก้ว ตำบลสีแก้วอำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดวันที่ยี่สิบหกวัดโพสี ตำบล สัมพันตาอำเภอนาดีจังหวัดปราจีนบุรี บัดนี้เฮามาเบิ่งวันที่ยี่สิบเจ็ดที่ที่เฮียเพิ่นใส่อันนี้ไว้อันเก่าเดี๋ยวคุณยายสิขึ้นไว้เนาะค่ะเนาะ ว่า วันหลังจากวันที่ยี่สิบหกแล้วแล้วเพิ่นเขียนไว้ว่ากรุงเทพพระมหานครซื่อๆแต่ไม่ได้แต่บ่ได้บอกว่า อยู่หม้องใดตอนนั้นยังไม่ ยังไม่ confirm เรื่องสถานที่ตอนนี้ confirm เรื่องสถานที่แล้วนะคะ เดี๋ยวนะคะเดี๋ยวเดี๋ยวคุณยายสิ อ่าวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดอยู่สนามบางปะกงอำ อำเภอบางปะกงจังหวัดฉะเชิงเทราเนาะค่ะเนาะวันที่ยี่สิบแปด อยู่สนาม คางปั้มข้าวเทค ฉลองกรุงกรุงเทพอู้ในใจกลางกรุงเทพเลยนะคะแล้วก็วันที่ยี่สิบเก้าสิ้นเดือนไปอยู่ที่ตลาดเพิ่มพูนทรัพย์สาขาไซโยง อำเภอชัยวาทจังหวัดคอน ตำบลชัยวาท อำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาอยู่โคราชนะคะอันนี้อันนี้เป็น เป็นคิวงานที่ตอนนั้นบ่ทันได้แจ้งเนาะค่ะเนาะ ยังไม่แจ้งมาตอนนี้แจ้งมาเรียบร้อยแล้วเนาะค่ะเนาะ บัดนี้คุณยาสิ สิแจ้งในในไอ้นี่นำคือ มี ตอนนี้ไลฟ์วันที่ไลฟ์ฮอดวันที่เจ็ดเนาะค่ะเนาะ สิบอกว่าสิแจ้งคิวไลฟ์พร้อม คิวต่อไปคือไลฟ์วันที่สิบวันที่สิบเอ็ด แล้วก็ไปไลฟ์อีกครั้งหนึ่งสองวันน่าจะเป็นร้อยร้อยห้าสิบเก้าบาทคือเก่าไปไลฟ์อีกครั้งหนึ่งวันที่สิบสองกับสิบสามบ่ได้ไลฟ์นะคะไปไลฟ์วันที่สิบสี่สิบห้า วันที่สิบหก ไม่ได้ไลฟ์วันที่สิบหกนะสิว่างไหมวันที่สิบหกว่างเนาะ เดี๋ยวคุณยายไปเบิ่งคิวก่อนเด้อ วันที่สิบหก วันที่สิบหกว่าอยู่กบินทร์บุรีบ่ได้ไลฟ์นะคะ ไม่ได้ไลฟ์เนาะวันที่สิบหกเนาะ ไปไลฟ์อีกวันที่สิบเจ็ดกับวันที่สิบแปด แต่ไลฟ์วันที่ยี่สิบไลฟ์เดียว ไลฟ์ต่อไปวันที่ยี่สิบสี่กับวันที่ยี่สิบห้า สองมื้อ และไลฟ์สุดท้ายคือไลฟ์กรุงเทพยี่ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าเลยนะคะ สามวันติดต่อกันเลยเนาะค่ะเนาะ ก็เตรียมตัวไทเฮาผู้ผู้ที่บ่ได้ติดตามก็เตรียมตัว เข้าไปในกลุ่ม อันนี้ไลฟ์กลุ่มปิดนะคะ หมายถึงไลฟ์กลุ่มปิด เดี๋ยวคุณยายจะขึ้นไว้ให้เบิ่งนำอันนี้จาก ช่องของ พานิชพลของของ ญานุ อีกเพจหนึ่งเนาะค่ะเนาะ อันนี้เป็น แจ้งให้ทราบคิวงานของเสียงวิหก ว่าที่เพิ่นเว้นไว้แตะกอนว่าบ่ทันได้ confirm ตอนนี้ confirm ออกมาแล้ว แล้วก็มีไลฟ์วันไหนวันไหนมั่งเฮาเฮาเบิ่งโปรแกรมไว้ซะก่อนว่า มีไลฟ์ไหมมีไลฟ์ไหมบัดนี้เพิ่นสิเบิ่งแล้วเพิ่นตั้งคิวไลฟ์ไว้แล้ว เพิ่นบ่สามารถสิสิไลฟ์แบบ เอ่อเหมาได้นะคะ เพราะว่าแต่ละแต่ละครั้งมันไม่เหมือนกัน มันมันมีสองบัญชีตามที่เฮารู้จักกันเนาะค่ะเนาะอันนี้คือรายงานคร่าวๆ อ่าทุกคิวงานอาจมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ ถึงวันนั้นเรารอดูอีกครั้งหนึ่ง แต่รู้ว่าเพิ่นมีงานแน่นอน คลิปนี้คุณยาฝากไว้แค่นี้ก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าอย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้คุณยานะคะ สวัสดีค่ะ